สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยสภาพ1ใน100น็อตไม่ขยับครับคันนี้อึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับสวยมากๆครับคันนี้ Toyota Altis นะครับ 1.6G เป็นตัวท็อปปี 2009 นะครับสภาพสมบูรณ์สวยๆครับจัดทรงมางามๆแบบนี้เลยครับใครที่หารถใช้งานนะครับคันนี้ 185,000 นะครับผ่อนได้ 3,000 โดยประมาณผ่อน 6 ปีนะครับบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดอย่างดีครับใช้งานน้อยมากๆด้วยครับ 170,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับสีสวยเงางามครับไม่มีริ้วรอยครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้รีบตัดสินใจนะครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับแอดมินดูแลให้นะครับคันนี้สำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานฝากไว้เลยครับคันนี้ LPG 1.6 Auto สภาพสมบูรณ์สวยๆครับใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรเลยครับรถสภาพดีมากๆครับคันนี้ไม่มีชนเลยครับน็อตไม่ขยับทางด้านหน้าด้านท้ายนะครับจัดทรงลงล้อล้อขนาด 17 เอ็นไกล้อแท้นะครับแข็งแรงทนทานสีสันสวยงามเงาฉ่ำครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆภายในสวยเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับติดจอมาเรียบร้อย Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับตัวนี้ลองชมนะครับรีบตัดสินใจนะครับรถสวยมากๆครับแอดมินการันตีครับให้รีบโทรมาได้เลยนะครับบริการจัดส่ง จัดให้ถึงหน้าบ้านได้ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับไม่แท้ครับรับประกันคันนี้นะครับการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับไม่จมน้ำไม่กรอไมล์นะครับถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับคืนเงิน2เท่าเลยครับรถเดิมมากๆและสวยมากๆด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับและถ้าใครติดตามแอดมินอยู่นะครับและอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้งานนะครับ ช่วยดูแลให้เลยครับรถสวยสภาพแบบนี้ไม่มีมาบ่อยๆครับติดแก๊ส LPG นี่เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบ LPG และยุคนี้นะครับน้ำมันแพงน้ำมันแพงนะครับมาทาง LPG นะครับใช้ง่ายอึดถึกทนดูแลไม่ยากไม่แพงครับรถสวยเดิมมากๆนะครับ LPG คันนี้ไม่มีชนน็อตไม่ขยับครับสีสวยเต็มร้อยครับเรียกว่าภายในงามภายนอกเงาฉ่ำแม็กแท้ช่วงล่างดีเกียร์เครื่องยนต์แน่นครับอึดถึกทนแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับอยากให้สมาชิกได้ไว้ใช้งานนะครับมันสวยและก็ทนทานนะครับช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์จัดทรงมางามๆนะครับชุดแต่งมาเรียบร้อยนะครับปี 2009 นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับจัดได้ถึง 230,000 ก็เหลือเงินกลับบ้านก็ได้ครับเพราะราคารถ 185,000 นะครับใครเครดิตดีรีบตัดสินใจนะครับจองได้จองนะครับ ตัดสินใจนิดเดียวพลาดนิดเดียวหายทันทีครับคันนี้รีบหน่อยนะครับรถสภาพนี้ราคานี้คุ้มมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์และคุ้มนะครับติดแก๊ส LPG จัดทรงมางามๆชุดแต่งรอบคันภายในงามภายนอกสวยขับคันนี้ไม่อายใครแน่นอนนะครับขับได้อีกยาวครับติดแก๊ส LPG ก็เหมือนไม่ติดครับไม่170,000นะครับใครสนใจนะครับรีบตัดสินใจรีบจับรีบจองครับแอดมินดูแลให้นะครับสวยเดิมครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับการันตีโครงสร้างนะครับถ้าตรวจสอบพบเจอคืนเงินให้2เท่าเลยครับนี่ครับ เรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับสำหรับคันนี้ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ รถคันนี้สวยเดิมสุดๆครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีนะครับ โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ เห็นแล้วก็สวยจริงๆครับ ทั้งนอกและในเลยครับ ภายในก็งามๆนะครับ ไมล์ก็แค่ 170,000 กิโลเมตร ความอึดถึกทนอัลติสไว้ใจได้เลยครับ รถคันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานราคาแสนปลายๆคันนี้เจรจาต่อรองกันนะครับ รถสภาพดี เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ